อ่ะ stream แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเร็ว
สวัสดีครับ
เย้
ครับสวัสดีครับ
เอาบ๊อบมา
เย่
ตายแล้ว
โจโจ
เออ
อะไรวะ
คุณเบส
ครับผม
ไอ้ธนูคู่
ออกมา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 
เอ ใส่เอเล่นธนูคู่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
โอเค
เอาพยายามเป็นเอาเป็นเป้าหมายเดียวอะฮะลงเนี่ยเพราะเรา
ดู ดูในห้อง
ตีบอสตัวเดียวเลย
ในห้องบิวอวารอนอ่ะ เดี๋ยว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 
โอ้โห
รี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 
เดี๋ยวถอยครับถอยครับ
ตะโกไม่ลงนานใช่ไหมเขาอ่อน
เออว่ะเขาอ่อนว่ะเอาดีก่อนครับดีก่อนครับ
แย่จริง
ทำไมตะป๊อปทำอย่างนี้
เอ็กคาลิเบอร์ลงหัวเอ็กคาลิเบอร์ลงหัว
ลบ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 
ลบลบลบถอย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 
สิตายนะ
เอ็กคาลิเบอร์
ผมเป็นชุบแล้วนะ
เอ็กคาลิเบอร์ลง
ต้องเปลี่ยนเป็นชุบ
เลยนะ
กินอาหารด้วยครับเช็ค food ครับ
ใช่ใช่เช็คฟูดเช็คฟูด
ตันหนึ่งยิวเลย
อืม
เรายิวก็ได้มา
เออ
เฮ้ยแต่เราต้องเปลี่ยนเราต้องเอาฉีดออกทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาชุบเอาชุบออก
แต่ตะโพชุดชุดหนังนั่นหนึ่งเขาฮิวไม่ขึ้น
มามามาเรายิวเลย
เจเจฮิวไปเจฮิวไป
ไป
ยังตอนหนึ่งเขาดูซีรีส์อยู่แน่เลยเนี่ยเขาไม่ยอมเล่นตัวหลักเนี่ย
สวัสดีครับตนุตนุดูในตนุอ่ะไปไปปั๊บลุยรอแทงเรียกก่อนนะครับอย่าเพิ่งเข้ามาครับ debuff มันขึ้นครับ
เฮ้ยเท่เป็นเลยเท่สุดๆเท่ระเบิดเฮ้ย
debuff สามละมันจะมี debuff บอสอยู่ต้องกดหัวล้างนะ
โปคอยอ๋อตาหนึ่งดูแลอยู่แล้วเขาเป็นพระหลักของพระหลัก
ใช่อะ
ยาต้องห้ามฉีดผม
อ๋อห้ามฉีดเลยนี่หว่า
ข้างหลังห้ามฉีดข้างหลังห้ามฉีด
โอเค
ไม่งั้นฉีดปุ๊บมันจะดึงมือ
เอ้ามันยังดึงอยู่อ่ะตะป๊อป
ผมของโกกลับมาแล้วฮิวตัวเองด้วย
อยู่อยู่เฮ้ยมันยังติดว่ะเราต้องเดินออกก่อนแล้วป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันติดยากไหม
ได้ฮิวผมด้วย
อยู่อยู่อยู่
แอนฟอร์มันนี่
โอเคเข้ามาได้ละอยู่ละ
ยิงธรรมดาก่อนนะอย่าเพิ่งใส่ skill นะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ติดยิงธรรมดาก่อน
อยู่แล้วอยู่แล้วเอาเลยลุยเลย
อย่ารู้เรื่อง
ตะกี้ออกไป
คุณเต้ยคุณเต้ยออกมาครับ debuff มันขึ้น
ตะเต้ยออกมา
ฉีดฉีดแทงได้แล้วนะ
มี debuff ใต้ชื่อด้วยนะใคร debuff ขึ้นให้ออกเดินออกไปล้างนะถ้าไม่มีหัวล้างอ่ะ
ก็พี่ต้องมาคอยกดผมใส่เตียงทำแค่ไหน
ไม่เป็นไรมานาเราเต็ม
คอยนะของจ้างหัวมันนะ
ไม่
ไม่ผมผมคอยฉีดอยู่ผมคอยฉีด
มันมีอาเคนฉีดอยู่แล้วไงมานา
แล้วตาอีดตาอีดแกอู้เข้าไปตี
ครับอะไรของกันนู้นเนี่ย
อีเตเวน
ดาบดาบ
ดาบดาบ
อย่าอู้อย่าอู้อย่าอู้
ไม่พร้อมเล่นไม่ต้องเล่นเนาะ
เวน
ดาบกดรองเท้ากิ้งหลบนะ ใครไม่เคยมา ได้จำสเต็ป ดาบ
ดาบดาบ
กดรองเท้ากิ้งหลบเลย
มายืนมายืนรวมกัน
ไม่จะเปิด เท่มาก
พระสลับกันฮิวนะ เผื่อจังหวะแบบล้มกันอ่ะ
เอ้ยล้างหัว
ดาบดาบดาบ
ดาบดาบดาบ
ๆดาบดาบ เท่สุด
มีคนตายครับ
มาก
มีคนตายครับมีคนตาย
ๆไกลแล้วนะ เฟสสองแล้วจะเฟสสองแล้ว
แต่ป๊อปค่าจ้างเราเพลงเนาะป๊อปเนาะ
เฮ้ยดาบดาบ
ป๊อป
เรียบร้อยพระพิมพ์
เฟสสอง
ยังไม่เฟสสองรอก่อนครับเดี๋ยวเขาชุบเองครับ
เฟสสองเนี่ยอีกครึ่งเดียวครึ่งเดียวเฟสสองแล้ว
เต้ยเต้ย
เอาแต่ป๊อปลบยูเอาจบแล้ว
ดาบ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 
ดาบดาบดาบ
อะไรวะ
เออใครใครเถียงใครไม่แตกวะ มีคนไม่แตกอ่ะ
ใจ
เอ้ยแต่ป๊อปเข้าไปไม่ได้
โอเคโอเคฉีดใครวะเอ้ยฉีดใครวะเนี่ยตะเล่นี่หว่า
ทะเลไม่ตายหรอกผมดูแลอยู่ ปล่อยเลยเหรอได้ได้
ปล่อยปล่อย
ดาบครับดาบดาบดาบ
ดาบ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 
ดาบนาทีขึ้นเรื่อยๆนะ สะท้อนหยุดหยุดกด S กด S กด S หยุดกด S หยุด สวยครับสวย
รับแทนนะ
ดาบครับดาบดาบ
ดาบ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 
กดรองเท้าครับกดรองเท้า กดรองเท้ากิ้งหลบนะจะเป็นอมตะแป๊บนึง
ดาบครับ
เฮ้ยดาบเยอะ
ดาบ มันบ่อยอยู่แล้วครับ
มันจะถี่ขึ้นเรื่อยๆครับ สะท้อนหยุดหยุดกด S หยุดกด S หยุดกด S หยุด ใครโดนยกไม่รู้
เนโดนเนโดน
ปล่อยตายปล่อยตายปล่อยตาย
ปล่อยตายได้ครับได้
ได้ได้ปล่อยตายไปเลยปล่อยตายไปเลย
ปล่อยจริงด้วยปล่อยจริง
ใช่
คำสั่งมันยิ่งใหญ่กว่า
ดาบครับดาบดาบ
คำสั่งมันจำจบแล้ว
กดรองเท้าด้วยนะครับ
เสียใจปะ
สะท้อนหยุดหยุดหยุดโอ้โหกูกระเด็นลุยครับลุยปายากันด้วยครับปายาดาบครับ
ดาบครับ
โอ้ยโอ้โหจะปิวโอ้ยเดี๋ยวชุบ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 กู
พาหลักพาหลักร่วงพาหลักร่วงชุบชุบ
ขอบคุณครับดาบดาบเยี่ยหัวกูหายเลย
ครับ
ใครโดนยกใครโดนยก
ใครอะใครอะ
ใครเอาวาโบ
ไอเกียร์มาไงพาหลักในพาหลัก
พระหลักของพระหลักใช่
ดาบครับ
ดาบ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 สะท้อนสะท้อนหยุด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 เอาลุยไปยงไปยากันด้วยครับดาบ
ตะป๊อปรับดาบเต็ม
เกียง
โอ้ปีห้าล้านอะไรเนี่ย
ตะป๊อปเราต้องเก็บค่าค่ามาแทงกับพระแล้วเนาะใช่ไหมพิเศษใช่ไหมค่าจ้างต้องแพงหน่อยแล้วแหละอยู่พระหลักในพระหลักไหนครับสะท้อนหยุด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 กด เอส หยุดกด เอส หยุดจบแล้วใครโดนไม่รู้เอาตะปูนี่หว่า
ใครโดนนะ
ตะปู
เอาตะนุเหรอ
เอาตะนุว่ะ
โอเคโอเค
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
อ๋อปล่อยตายเลยดาบครับดาบดาบสะท้อนสะท้อนหยุดหยุดโอ้โหกูกระเด็นอีกแล้ว
ดาบดาบดาบ
ใช่ใช่
ใคร
ป๊อปอย่าหันมาทางซ้าย
ใครมี
ฉันหัวจะตายดาบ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 ลบลบลบ
ดาบ
โอ้เดี๋ยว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 โดนยกไม่บอกเพื่อนเขาฮิวไอ้นี่ไม่ได้นะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่บอกเขาตัวเองโดนยก
ดาบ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 
โอ้ยเยอะหัวจะปวดสะท้อนหยุดหยุดหยุดครับมีคนล้มนะครับดาบข้างหลังครับดาบข้างหลัง
อิดแล้วเขาเอาเซตอะไรมาวะเนี่ย
ใครใส่ไม่ตรงเหรอใครใส่ไม่ตรง
ไม่ไม่เล่นนะฮะ
ใครใส่ไม่ตรง
ยืนข้างหลังไม่เขายืนอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนใส่ชุดอะไรแปลกๆมาสะท้อนหยุดหยุดหยุด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาเอาเออเอาดาบสะท้อนหยุดหยุดเดี๋ยวก็ตายหมดหรอก
คุณเต้ยเดินมาครับเดินมา
กินชาด้วยครับกินชาด้วยครับ
พี่บูม
ชา
กินชาด้วยครับ
กดกินเลยครับแล้วมันจะมีบัฟใต้ชื่อขึ้น
ตนุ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 
เนี่ยเห็นไหมเฟรมสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
กินชากินชาขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอบหน้าผมเอาซุงมาสคริปต์แล้ว